ครับวันนี้กับเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งท่านครับ ACV 40 เครื่อง 2.0 ครับ เดินทางมาจากที่ไหนเลยนะครับ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครเลยครับก็ <laughs> ติดตามผมอยู่นานหรือยังเนี่ย
นานแล้ว
นานแล้วครับ พอดีวันนี้มาจัดแม็กชุดใหญ่ชุดหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ใกล้ผมพอดี
อ่าใช่อ่าโอเคเลย
เลยนัดกัน เป็นไงบ้างครับ ออกมาความรู้สึก
โอเค โอเคเลย
โอเคเลย
แค่แตะๆก็มาแล้วของเก่าต้อง
ของเก่าต้องรอโอ้รอยาวเลยใช่ไหมครับ
รอ รอรอ ใช่
อันนี้บอกพี่เขาบอกผมไม่สนใจเรื่องน้ำมันครับ
ใช่ใช่
ผม ขอให้ติดเท้าเร่งแซง
อ๋อ เล่นแค่
เป็นไงครับ
โอเคเลยครับ
โอเคเลยนะครับ
อ่า
ถ้ายิ่งมัน learning ครบๆแล้วครับ ความรู้สึก ดีกว่านี้เยอะครับ
อืม
อันนี้แค่สัมผัสแรกก็แตกต่างไหมครับ
อ่าแตกต่าง โอเครู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลย <laughs> ลองแค่นี้รู้เรื่องเลยครับ อยู่เทิร์นเดียวรู้เรื่องเลย
อ่า รู้เรื่อง
ก็คือมันอย่างน้อยๆ ความรู้สึกแรกที่มันออกตัวมันก็รู้สึกว่ามัน
อ่า ไม่ใช่หนืดอย่างเก่า
ของเดิมมันหนืดใช่ไหมครับ
อ่า อ่าครับ
ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ไว้ใจ
ครับ
Wonder Rim ครับ ขอบคุณครับ
ครับ